โมชิว่าโมชิอาวา โอ้ยขอบคุณพี่เล็ก พี่เล็กแบนโซ พี่เล็กแบนโซเคลียร์ให้ยังพี่เล็กแบนโซเคลียร์เขาใหญ่ให้ยัง พี่เล็กกินหัว พี่เล็กอยากกินหัวผู้ยันฟินแลนด์นะ พี่เล็กอยากกินหัวผู้ยันฟินแลนด์นะอยู่กับใครครับ อยู่คนเดียวอยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ ช่วงนี้จะเป็นโหมดเพลงสิ่งของนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นเสียงรอสายก็จะเป็นเพลงสิ่งของ ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่า ใด เป็น ของที่ไม่น่า สนใจ โดนเขี่ยทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีคุณค่าที่ดีที่ดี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  <coughs> จนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล โหมดเพลงนี้ เพลงนี้มันเลิศนะมันไพเราะดี ร้องเพลงไงลูกค้ามันก็ได้หนีเบิด ลูกค้ามาเสียงไพเราะอันพอพิงไร ไปยัง
ไปยัง
ไป พาดูบรรยากาศ อันนี้พาเดินชมบรรยากาศแบลๆนะครับ แบลๆพะนะมึงดูดีๆไม่ได้เดี๋ยวแต่มึงต้องแบลดิก็แบลแบล ช่วงนี้เราเป็นโหมดแบล ภาพเบิงพี่น้องอุ้ยขี้ตุ่ม อุ้ย พาดูสะพานครับบรรยากาศนาทิสตาโรเลยด้วยคิดตังค์ไว้ให้นะ บรรยากาศที่บ้านนะครับบรรยากาศ ตรงนู้นเลยบ้านผมอยู่นู่นเห็นไหมครับ ทำไมคนคอมเมนต์บีบีเยอะมากเลย2 วัน 2-3 วันมาได้มีบีบีเยอะมาก เนี่ยนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้บ้านแบบ ชิวๆเดี๋ยวพอบ้านเสร็จก็จะมาไลฟ์สด TikTok กินข้าวที่นี่ทุกวัน อุ้ย ขี้ตมยอบยาบมาก เอาแม่ก็มีเหรอ
มีซีสั่งตั้งแต่แรกเลย
แรงมาก
ตั้งแต่ไลฟ์กับนัตตี้
ตอนนี้สินค้าขาดตลาดมากนะแม่
แต่สนใจเสื้อสวยมาก
อุ้ย เดี๋ยวนะเดินมาแม่มี
ใช
ฟินแหงเสย่งง หอมบ่แม่มันหอมบ่
หอมมากดิเป็นคนชอบดมไง ก็เลยพกตลอด
นาน
แต่เสื้อนะผลิตออกมาด้วยเสื้อนะจะได้หลายตัวอยู่นิดหน่อยคนนี้ก็สนใจ
เออ
ฟินจริงๆยิ่งดูคลิปกับเบสวันนั้นน่ะทั้งคลิปกับฟินโดมฟินไปพร้อม
เออ
คือจริงฟินจริงค่ะ
อิจฉาจังเลยค่ะหนูกดตะกร้าไม่เคยทันมาสั่น
<laughs>
แม่เรากดแต่สมัยแรกๆพี่
ใช่ตั้งแต่นัตตี้ตั้งแต่ไลฟ์กับนัตตี้เนี่ยรอบแรกเลย
โอเคนะครับฝากร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
มากินพี่น้องมากินแซ่บ ร้านก๋วยเตี๋ยวขวัญดาราร้านสวนอาหารสวนอาหารขวัญดาราแบบมีอาหารหลากหลาย คุณแม่ก็น่ารักเนาะ เขามีฟินแหงด้วย <laughs> ขวัญดารานี่พี่น้องมาเสิร์ฟมาที่ขวัญดาราอยู่ข้างบ้านผมนี่แหละ ขวัญดารา รอดูพาเดินดูบรรยากาศ สิดูอยู่พี่น้องเขาคือหอนแท้ สิดูอาณาจักรบ่ อาณาจักรหนุ่มโสดตี ดูปะล่ะ โอ้ยนอ สิดูให้สร้างบ้านที่ไหนครับ นาตี้อ่ะ เขาอยากเบิ้งกันบรรยากาศอาณาจักรสักหนึ่งอาทิตย์ พาไปบนไหนไป เอาใจ FC ก็ได้ได้อยู่ เดี๋ยวพาไปแป๊บนึง ใช่อยากดูได้ครับ ได้ครับเย้ เย่บอกลาเลยครับบอกลาสิพายเบิ้งครับเย้ คนอย่างฉันถูกโยน ทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จนที่ได้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต พาไปดูแป๊บเดียวพอหนา วุสเดียวพอ รอที่งานแข่งเรือบึงกาฬได้ครับ มีแต่คนอยากได้ยาดมมา ยาดมตาฟินแหง ฟินแรงๆเด้งดึงเด้งดึง เสาร์นี้เข้าฟินขับไหมจะตามไป ไม่อะครับผมไม่ได้อยู่ แต่ว่าน้ำตาลอยู่นะครับ ชีสได้ไหมชีสเออ ขับไปข้างในอยู่วันอาทิตย์จอดตันนี่แหละดูยางเข้าหนึ่งวิ บอสโน้ตใส่ไฟบอสบิ๊ก แล้วใส่หลวด
อย่างในร่มนี่
ชาวดีละ
จากในห้อง
ไปบอกน้ำเล่าหรอพี่น้องเครียดเลยเล่าแล้ว เราลืมหอยแล้ว <coughs> เขาลืมอะไรกันแล้วผมถูด้วย เปลี่ยนเกิดนะสงสารน้องลุยส์ โอ้ my god มาตีเอ้ย อะ มีคนอยากดูเหรอฮะ อัปเดต อะไร อัปเดตเบาๆนะคะเอสอยากดูเมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์สด ทำเสื้อฟินแหงขายแข่งบอลโนดดีกว่า นี่นะครับบรรยากาศ ที่แสนจะรื่นจื้น FC อยากดูก็เลยพามาดูนะนี่ จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะนี่ FC อยากดูอันนี้ออฟฟิศ อันนี้ออฟฟิศออฟเอย ออฟฟิศเอาใจ ออฟฟิศออฟใจ ออฟฟิศ ออฟฟิศออฟใจ ออฟฟิศออฟเฟิร์ส ห้องซ้อมห้องเสริม ออฟฟิศออฟเฟิร์สนี่ ขายเสื้อกับฟินแฮง นี่ อยากได้เสื้อทำขายเลยค่ะได้ครับ อันนี้เป็น บรรยากาศ ที่ ค่ายเพลงนะครับอันนี้เป็นอาคารค่ายเพลง อันนั้นอาคาร บ้านบี บ้านรวมบี มันคือหาว มีแต่คนอยากได้เสื้อ มีคนอยากได้เสื้อ
เสื้อสวย
เสื้อสวยไหมครับเสื้อง่ายป่ะพี่น้อง ข้างหลังมีไหม
เสื้อเข้ากับหน้าตามาก ฟินแฮง
ฟินแลนด์เพราะว่าเจ้าของเสื้อใส่เสื้อพยานฟินแลนด์ มีแต่คนชอบฟินแหงเด้ออันนี้เป็นทาง อันนี้ไม่ใช่บ้านนะอันนี้เป็นค่ายเพลงเด้อพี่น้องอันเป็นค่ายเพลงเด้อ อันนี้เป็นค่ายเพลงพาไปดูห้อง ประชุม ห้องประชุมพี่น้อง ห้องประชุม
นี่เป็นโต๊ะประชุมนะครับ
โต๊ะประชุมบักนาตี้ ห้องประชุมจ้า ห้องลายกระดอกกระเดีย เห็นปะ ห้องประชุมห้องประหยังตัว อันนี้ FC พามาดูนะครับ FC อยากดูก็เลยพามาดูนะครับไม่ใช่ว่าอะไรดิไม่ใช่ว่าตั้งมาดูดิจริงๆแล้ว ผมมากินข้าวอยู่ข้างๆแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจมาไลฟ์แล้ว FC แบบว่าพาไปดูหน่อยจ้า ก็เลยพามาดู ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะมีเฮียนซ่านเพื่อนแล้ว อันนี้จะเป็นค่ายเพลงนะ เป็น Academy ค่ายเพลง ครบวงจร